สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ อยู่ตรงบางพลัดนี่เองนะครับ ไม่ไม่ไกลมากนะครับ ก็วันนี้เรามากราบนะครับ แม่ชีบุญเรือน นะครับ ตรงบุญเติมนะครับ ที่ศาลาวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ แล้วก็มาถามความรู้นะครับกับหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านจะได้รับชมนะครับ ท่านก็เมตตานะครับ ให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับ พระพุทโธคังนะครับ เกี่ยวกับแม่ชีบุญเรือนนะครับ เกี่ยวกับวัดที่มาและความเป็นไปนะครับ ก็วันนี้ครับที่ท่านเห็นอยู่เราอยู่หน้าพระอุโบสถนะครับ ก็มีพระอุปคุตนะครับ มีเสาอโศกนะครับ มีเทวดามากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระประธานข้างในกันครับ
ครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมโจ้ Mahasang นะครับ กับรายการสมุดปูมนะครับ เอ่อเอ็กสั่งแม่กำไลนะครับ อยู่กับท่านอาจารย์วันชัยนะครับ ที่วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ วันนี้นะครับเรามากราบนะครับ เจ้าคุณหลวงพ่อนะครับ พระธรรมวชิรสุธีนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบนะครับ ธรรมยุทธ์นะครับ แล้วก็ท่านเป็นรองแม่กอง บาลีสนามหลวงนะครับ ประจำคณะธรรมยุทธ์นะครับ เจ้าวาดวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ แล้วก็สำนักเรียนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ท่านอาจารย์วันชัยนะครับ จะมาเปิดปูมนะครับ ของวัดอาวุธนะครับ กับแม่ชีบุญเรืองตรงตรงบุญเติมนะครับ ที่นี่นะครับ ยังไงเรามากราบนมัสการท่านก่อนครับกราบนมัสการครับ
ครับก็ท่าน อาจารย์นะฮะหลวงปู่ต้องใช้หลวงปู่หลวงปู่ทองดี ท่านเป็นพื้นเพอยู่จังหวัดอุบล
ครับ ครับ
ท่านเป็นพระหูสูตรเป็นพระสุปฏิปันโน
ครับ
ที่ เรื่องแม่แม่ชีบุญเรือนเนี่ยต้องให้ท่านเล่าตั้งแต่วัดสัมพันธวงศ์ตั้งแต่ท่านบวชพรรษาสองครับอาจารย์ตอนอยู่วัดสัมพันธวงศ์แม่แม่ชีเขามาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ก็ก็แม่ชีก็อยู่วัดสมันทวงศ์นั่นแหละ
ครับ
แต่นี่เสร็จแล้วท่านก็มามาที่มาวิสุวิสุทธิสัตว์
อ๋อ
มาวิสุกษัตริย์เสร็จแล้วก็ไปโน่นตอนนี้ไปวิเศษนิยมต่ออีกทีหนึ่ง
ครับ พระโขนง
วิสุกษัตริย์ก็มามีก็มีคุณชวีศิวพฤกษ์คุณเสงี่ยมการจจารี
โอ้โห
หม่อมระวีจาตุรจินดาเป็นผู้อุปการะอุปถัมภ์
ครับ
คุณระวีวรรณบุญยรักษ์
ครับ
อุปถัมภ์ไปคุณแม่บุญเรือน
ครับจากวิสุทธิกษัตริย์ก็ไปที่ ยาสีฟันวิเศษนิยม
วิเศษนิยมใช่
อื ม
วิเศษนิยม
แล้วยังไงฮะอ่า กลับมาช่วยวัดอาวุธปีไหน
ไม่ใช่คือวิเศษนิยมคือท่านยังเคารพนับถือท่านเจ้าคุณพระสารโสคือถือนับถือท่านใหญ่
อ๋อ
เพราะถือเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ท่านรับปากบอกให้มาเป็นเจ้าวาดวัดอาวุธวิกสิตารามมาแล้วจะมาช่วย
ครับ
จะมาช่วยเหลือท่านก็ได้เข้ามาช่วยเหลือดังที่ท่านพูดท่านก็มาสร้างกำเนิดไฟฟ้าไฟฟ้าปั่นให้
ครับ ครับ
ให้ท่านใหญ่
ครับ
ทำทำไอ้ทำไฟฟ้าก็เรียกจะฟ้าอะไรนะ
ครับ เครื่องปั่นไฟใช่
กำเนิด
เครื่อง
ไหมครับ
เครื่องเครื่อง
ปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟครับ
ปั่นไฟให้ที่วัดอาวุธวิกสิตารามนี่ให้
เออ ครับ
ให้ให้ท่านใหญ่
หลวงพ่อตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย วัดอาวุธนี่คงลำบาก
วัดอาวุธนี่ยังเป็นตะพานไม้อยู่ทางนี้ตะพานไม้ไม้สามแผ่นอยู่ยังไม่มีอะไรยังอันนี้ที่สร้างกุฏิเป็นบ่อเป็นบ่อน้ำบ่อปลาอยู่หน้าโบสถ์ก็ยังเป็นสระใหญ่อยู่
อ่าอ๋อ อ๋อ ครับ
ทุกอย่างยังไม่มียังไม่มีสนามวัดอาวุธไม่มีสนามเลย
ครับแล้วตอนที่สร้างอ่ะผมได้ทราบว่าคนออกแบบคืออาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณใช่ไหม
ออกแบบอะไรนะ
ออกแบบที่ว่าถ้าไอ้ใต้ใต้ดินเนี่ยมันจะเป็นซุงเป็นเหมือนกับคานโคดินเหมือนกับ
มันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คือนี่คือหมายถึงทางวัดเรานี่ก็เอ่อมาก่อร่างโดยที่คล้ายๆว่าเอา
อืม
ก็ท่านใหญ่นี่แหละ
อืม
ท่านใหญ่นี่ก็เอาเอาเอาแกลบเอาหินเอาทราย
อ๋อ
บรรทุกมามาถม
ครับ
ก็ดูดน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาคุณหญิงสุวรรณี
ครับ
พัวไพโรจน์เนี่ยดูดทรายเข้ามาถมสระถมอะไรตัวนี้เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
ของทางวัดอาวุธวิกสิตารามนี้ นั่นคือว่าคล้ายๆมาถมปรับปรุงพื้นที่วัด
ครับ ครับแล้วก็หลวงพ่อตอนที่หลวงพ่อมาอยู่เนี่ยแม่แม่แม่ชีตามมาอยู่แล้วนะ
มันไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ไปไปมามา
อ๋อ
ไปไปไม่ได้ไม่ได้มาที่ไปไปมามาเฉยๆ
มาประมาณพศเท่าไหร่ฮะ
ก็มาท่านท่านมามาช่วยอนุเคราะห์จริงๆนั้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าร้อยหนึ่ง
ไปไปมามาเนี่ย
มาทอดกฐิน
อ๋อ อ๋อ
มาทอดกฐินแล้วก็ทอดผ้าป่าเอาเงินมาช่วย
อืม ครับ ครับ
ช่วยสร้างโบสถ์นี่
อืม
โบสถ์นี่คือท่านใหญ่ท่านก่อร่างตั้งขึ้นมาคิดว่าจะ
ครับ
หาเงินคนละยี่สิบบาทสิบบาทยี่สิบบาทถ้าได้เงิน
อ๋อ
ห้าแสนเมื่อไหร่จะได้วางศิเลิกสร้างโบสถ์หลังนี้
อ๋อ
อ๋อ
ปรากฏว่า กำหนดที่ท่านทำนั่นน่ะ ท่านจะวางศิเลิกมันได้เงินตั้งแปดแสนกว่านู่น
แปดแสนกว่าก็เลยวางศิลาฤกษ์
นะ เราเลยวางศิเลิกนะ
ตอนนี้ผมถามก็ขอความรู้พระพุทโธเนี่ย
อืม
เริ่มปีไหนฮะ
พระพุทโธเริ่มพศเก้าสิบสอง เก้าสิบสามเก้าสิบสาม
เก้าสิบสามที่วัดอาวุธเนี่ยนะ
ที่วัดอาวุธเนี่ย
อ่า
พศเก้าสิบสาม
แล้วก็ อ่าท่านอ่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ยมามาทำที่นี่เลยเหรอ หรือยังไงฮะ
เออเออคือคือไอ้ดอกไม้เนี่ย
ครับ
คือท่านใหญ่เป็นคนริเริ่ม
ครับ
ว่าอ่าไอ้พวงมาลัยที่มาถวายเขามาถวายคุณแม่บุญเรือนมันเยอะแยะไป
ครับครับ
ก็เลยขออนุญาตคุณแม่บุญเรือนบอกจะขอพวงมาลัยอ่าดอกมะลิอ่าแล้วก็ดอกพิกุลดอกบุญนาคดอกสารพีทุกอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
เอามาทำพิมพ์พระพระพุทโธคุณแม่บุญเรือนอนุญาตเออก็ดีเหมือนกันแล้วเสียให้คุณแม่อธิษฐานทำโอ้ดีดีมากดีมากหลวงปู่ชอบก็มาทำพิมพ์ขึ้น
อืม ครับ อืม อ๋อ
พอทำพิมพ์ขึ้นให้กับคุณแม่อธิษฐาน
ครับ
อธิษฐานตอนนั้นก็แจกให้ผู้ที่มาทำบุญคนละห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรก็แล้วแต่มันร้อยร้อยไม่มีสมัยนั้นนะ
ครับ
คนละสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทอย่างนี้ก็แจกไปแจกไปตอนนั้น
หลวงพ่อเยอะไหมทำเยอะไหม
ก็แปดหมื่นสี่พัน
อ๋อทำพระพระธรรมขันธ์
องค์แรก ใช่
แล้วทำเสร็จแล้วก็ให้ให้วัดอาวุธเลย
ก็ให้ให้วัตถุทั้งหมด
แต่นี้ถามว่าอ่าแม่แม่แม่ชีเนี่ยอ่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ยทำพระหลายวัดวัดสารนาถวัดสัมพันธวงศ์
ไม่มี พัดอาวุธส่งไปแหม
อ๋อแต่ยันข้างหลังนี่ผิดผิดกันใช่ไหม
ยันยันยันเทาะยันดอกวัดธรรมวงศ์ส่งมาแม่ที่หลัง
เออแล้วก็พุทโธก็พุทโธก็
มุโทก็ทำที่นี่หมดอ๋อฉันยันดอกยันเดียว
วัด ทำที่นี่หมดเลยนะ อ๋อแล้วก็ มันมีที่นี่มีหลังยันอรหัง
ยันอรหังก็ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กระปู่ชอบหลวงปู่ชอบสมาจรีเป็นคนทำพิมพ์เองเป็นพระที่
อ๋อ
อ
นี่เป็นพระคน
เออื
ม
สุพรรณ
ครับ
แต่มาบวชอยู่นี่เป็นหลวงตา
ท่านคนสุพรรณ เออ ครับ
นะ
หลวงพ่อชอบคนสุพรรณ
คนสุพรรณ
ครับก็โอ้โหแม่ชีนี่โด่งดังมากแล้วก็มาปัจจุบันนี้คนเอาไปใช้แล้วมันเกิดอภินิหารเรื่องราวของแม่ชีนี่ดังเยอะมากเลย
โอ้คุณหลวงคุณพระใครๆก็แล้วแต่อธิษฐานจิตมันสำเร็จ
ครับ
แม้ตั้งแต่บริษัทซิลนิชแนนน่ะนะตั้งวังบุรพาเนี่ยนะคุณแม่บุญเรือนทำให้ทั้งนั้นเลย
อ๋อ อ๋อ ครับ แล้วหลวงหลวงพ่อที่แม่ชีที่เอ่อประสบพบหรือว่าสัมผัสเนี่ยท่านมีอภินิหารแบบไหนบ้างครับ
คืออภินิหารของท่านเนี่ยคล้ายๆว่าท่านไม่อวดอ้างคุณแม่นั่นนะ
ครับอืม
แล้วแต่พระคุณเจ้าที่จะเลื่อมใสศรัทธา
ครับ
แบบท่านใหญ่เนี่ยเคารพนับถือคุณแม่นี่มาก
ครับ
คุณแม่ก็นับถือท่านใหญ่มากต่างคนต่างเคร่ง
ครับ ครับ
ต่างคนต่างเคร่งเพราะท่านใหญ่เป็นมีเชื้อมอญเนี่ยพระมอญเนี่ยพระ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 เคืร่งอยู่แล้ว
ใช่ อ ม อืม
คล้ายๆท่านเคารพซึ่งกันและกัน
ครับ
ก็หมายถึงว่าใครตายก่อนใครคนนั้นก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ
พอคุณแม่ตายก็ท่านใหญ่เนี่ยเป็นเจ้าภาพก็ไปเผาที่วัดธาตุทอง
ครับ อื
ตอนนั้นนะ
ม เราตรงนั้นคือเรื่องพระเรื่องมนต์สารเรื่องอะไรที่จะทำพระพระพุทโธ
ท่านใหญ่เป็นคนทำการที่ทำพระพุทโธไม่ทำได้ง่ายๆนะไม่เจ้าเกสรมาอย่างเดียวนะ
เป็นคนทำครับ ครับ
ท่านต้องไปเอาปูนเผา
ครับ
ปูนเนี่ยเอาไปเผาไปหอยเนี่ย
ครับ
เผาแล้วก็มีเปลือกมังคุดด้วยนะเปลือกมังคุดที่ทานเนี่ยเอา
ครับ
เออ
มาตากแดดมาบดเข้าลงละลางบด
ครับ ครับ
แล้วก็ดิน ดินดานใต้น้ำใต้ทะเลเนี่ยใต้บ่อบาดาลเนี่ยเอามา
ครับ ครับ ครับ
อืม
มาหมักมาหมักเป็นองค์หมักตั้งสิบยี่สิบไหนั่นน่ะ
ครับ
แล้วก็พวกนี้มาที่จะมาทำพระพุทโธนี่ไม่ธรรมดานะ
ครับ
แล้วก็ปูนหอยปูนปูนหอยขาวเนี่ยจะมา
ครับพิธีการเยอะ
เออแล้วมีกล้วยกล้วยกล้วยเขาเรียกกล้วยกล้วยน้ำไทยเนี่ย
แล้วแล้ว กล้วยน้ำไทย
เออมาผสมด้วย
ครับ
สูตรผสมเยอะเหมือนกัน
แม่ชีทำเสร็จแล้ว
มันไม่ชีไม่ได้ทำ
อ๋อ
ท่านใหญ่เป็นคนดำเนินเอง
อ๋อท่านชายเป็นคนทำ
ท่านใหญ่ทำหน้ากุฏิท่านเลยทำ
ครับ
เออ
หมักสวนทั้งหมดซึ่งสวนเนี่ยท่านหน้ากุฏิเนี่ยืนะ
อ
อ
ม
หืมักพวกนี้ทั้ง
ม
ครับท่าน
นั้นเลย
ครับ
แล้วก็แม่ชีอธิษฐานจิต
แล้วก็ทำพิธีที่วัดอาวุธ
ที่ท่านทำที่นี่เลยทำที่กุฏิเลย
เลย
อ๋อ
ครับ
แล้วโรงเหล็กนี่ไม่ต้องสิบยี่สิบจะยาวลงสั้นลง
เขาเรียกโกงที่บทอ่ะเขาเรียกโกง
มันบดเป็นเป็นโรงเหล็กเนี่ยนะ
อ่าเขาเรียกโกงโกง
ครับอ๋อ
เป็น
ลาน
คล้ายๆที่
ไอ้ล้อ
อ่า
เป็นรางที่มีล้อแล้วก็
ล้อล้อล้อเหล็กล้อเหล็กกลมๆนั่น
อ่
ใช้นั่น
น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
า ครับ
นั่นแหละอาตมาก็ช่วยบทเหมือนกัน
ครับแล้วเผาเผาที่วัดด้วย
เผาที่นี่เผาที่ป่ามาไฟเนี่ย
อ๋อบางมะไฟนี่นะฮะ
ปู่ปู่ชอบสมาจรีทำเอง
อ่าแล้วก็จ่ายจำหน่ายจ่ายแจกนะฮะ
ทำ ใช่
ครับก็
คือสมัยก่อนก็ไม่ได้มุ่งว่าจะไปพระจะดุงจะดังอะไรเนี่ยก็ใส่
ครับ
เออ
ปี๊บใส่เปิ๊บไว้ปี๊บน้ำมันเก่าๆเนี่ยนะ
เออ
ครับ
เอาใส่ไว้พิมพ์จำบงจมโบ้ก็ดีชมพิมพ์อรหังพิมพ์อรหังไว้ที่ไว้ที่หลัง
ครับ
พอพิมพ์อรหังท่านใหญ่ขอคุณแม่ไว้เพื่อสร้างโบสถ์เสร็จแล้วจะสมนาคุณคน
ครับ ครับ
อืม
ปรากฏว่าคุณแม่บอกไม่ได้ไปเอาไปเอามาตอนนั้นพุทธวิเศษที่วัดธรรมวงศ์หลวงปู่ท่านคล้ายมาด้วยทางใต้มา
อืม หลวงพ่อคล้าย
เออ
เออ
ไปหมดพระหลวงปู่ทวดต่างๆเลย
ครับ ครับ แล้วก็พิมพ์จัมโบ้ตอนนั้นก็แพงไหม
ไม่ไม่แพง
สมัย เหมือนกันคือใคร
สิบบาทยี่สิบบาทเหมือนกันเหมือนกันไม่แพงไม่แพง
เออเดี๋ยวนี้พิมพ์จัมโบ้หลวงพ่อรู้ไหมองค์เท่าไหร่
เป็นล้านแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นล้านนะฮะ
เออ
แล้วก็พอเสร็จจากตอนนั้น
อาตมาเอาหัวกระเทียมทาทาทาแผ่นทองปิดไปเจอท่าพระจันทร์หลายองค์
เออ
นั่นน่ะสมัย <laughs> เราทาเองมันไม่มีอะไรหัวกระเทียมเลยทาทาทาแผ่นทอง
อ่ะตอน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 ที่หลวงพ่อเก็บไว้ที่ว่าอมหมากอมอะไร
เออ
อมหมากหรืออมหมากนะ
นะ
ที่ที่ตอนนั้นหลวงพ่อเก็บไว้หลายร้อยองค์อะ
โอ้นั่นแหละมันมันมันชันเขาเรียกชันหมาก
อม อ๋อชันหมากใช่ไหม
เรียกชันหมาก
เออใช่ไหม
ชันหมากใช่
แล้วหลังจากสองสี่เก้าสองเก้าหกใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มาปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยยังไงฮะอาจารย์
ปีเอาปีปีหนึ่งหนึ่งคือท่านเจ้าคุณจะทรงผลเป็นเป็นเจ้าคุณ
หลวงพ่อ อ๋อ
เป็นเจ้าคุณก็จะทำพระเนี่ย
ครับ
เอ่อไอ้เฉลิมฉลองท่านเจ้าคุณพระศิสรโสพลคือท่านใหญ่ก็มาทำที่หอฉันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ทำบ้างก็เอาเอาลักมาทาลักกินคนโอ้โห
ใช่ใช่ใช่รักเนี่ยถ้าคนแพ้แล้วบวม
ไปกันเป็นแถวเลย
ครับ อืม
เออ อ๋อทำหนึ่งหนึ่งแม่
เออ
เอ่อคุณแม่เนี่ยละสังขาร
ใช่
ศูนย์เจ็ด
ใช่
ศูนย์เจ็ดใช่ไหมพอหนึ่งหนึ่งเนี่ยทำเสร็จแล้วก็แจกแจกแล้วเหลือ
ศูนย์เจ็ด ก็แจก ก็เหลือ
ก็เอาไว้ที่ใต้ฐานพระประธาน
สถานเนี่ยบทเล็กกว่าไป
ก็ที่ผมกับหลวงพ่อเปิดกูด้วยกันน่ะที่ดึงมันจะเป็นกระสอบกระสอบนะ
อืม ใช่ใช่อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ก่อนเครื่องแต่ก่อนมันอยู่หอสวดมนต์เยอะใช่ไหมแต่นี่พอรื้อหอสวดมนต์ก็เอาไป
เดี๋ยวนี้ เออ ไว้ใต้ฐานพระประธาน
ไว้ไปไว้ที่โบสถ์เล็กไม่ใช่จานโบสถ์เล็กนู่น
ครับ อ
เออ
นี่หีบพอเอ่อ
ืม
โบสถ์เล็กจะพัฒนากันเอามาไว้ใต้ฐานพระองค์ใหญ่
ครับตอนนั้นก็
ครับอืม
กับหลวงพ่อก็เปิดกุก็น่าจะปีห้าสี่ห้าอะไรจำไม่ได้หรอก
คืออาตมานี่ไม่ไม่ไม่จำหน่ายพระไม่ได้
ใช่ใช่
พระใช่ไหมแต่ทีนี้ว่ามีพระชื่อเดียวชื่อทองดีองค์นั้นน่ะ
อ๋อ
เขาได้พระเข้าไปจำหน่ายอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้แต่นี่ก็เลยตรงนั้นทองดีดำทองดีขาว
เออ อ๋อ
อ่าอืม
หลวงพ่อทองดีขาว
อ่า
อ๋อ
นั่นแหละ
ครับ
ก็ไปมันก็ดังไปถึงท่านเจ้าคุณเอ่อ
เออ
วราชบพิตร
ครับ
ครับ
ท่านสมเด็จพระมหาวีระวงศ์
ไม่ใช่สมเด็จไอ้ อะไรท่าน
พุทธ
ที่มาเป็นสมเด็จเหมือนกันตัวหลังอ่ะ
พุทธปาพจน์
อพุทธพจน์ใช่
อ๋อพุทธพุทธปาพจน์ท่านชอบพระ
นั่นแหละ ใช่
ท่านชอบพระมากเลย
ก็กุที่นี่ท่านก็มาที่นี่เหมือนกันท่านมาดู
มาเอาหมดเลยท่านเป็นคนหัวหิน
นั่นเลย ใช่
ไปสร้างวัดเขาไกรลาศกับผมสนิท
เออนั่นแหละ ใช่
สนิทเลยเพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์หลวงลุงผมที่
เออ
เจ้าหน้าจังหวัดสมุทรสาครวัดมหาชัยคล้ายนิมิตเทพเมธากร
ใช่ใช่ อืม
ท่านก็ละสังขารตอนเก้าสิบเจ็ด
องค์องค์นั่นแหละเขาเขาไปขายจำหน่ายพระตรงดีเขาเนี่ยนะ
ครับ
ไปตรงนั้นเขาก็ไป คุกคีตีมงกันอยู่นู่น
ครับแม่ชีเนี่ยวัดอาวุธเนี่ยถือว่า
คือต้นกำเนิดพระทำที่นี่
ครับ
ครับ
ตอนวัดสรด้านปีศูนย์หกนั่นน่ะ
ครับ
อาตมาก็ เคี่ยวพระพระพุทโธเนี่ยใส่น้ำมันมะพร้าวแล้วกัน ขี้ผึ้งลงอ่ะกลัวมันจะหงมันจะยุ่ยอ่ะไปช่วยวัดสรด้านตอนฝังลูกนิมิตไง
อ๋อ อ๋อ
เยอะแยะเลยตอนนั้นก็ไป
ครับนี่คือเรื่องราวของพระพุทโธ นะฮะก็
ตอนมันตอนนั้นมันยังไม่ดังยังไม่มีอะไร
ครับ
แล้วก็ไม่สวยด้วย
ก็ เออ
มันไม่ไม่พระพิมพ์มันก็ไม่สวย
อืม
คือมันถ้าดินเผาแล้วจะไม่สวย
นั่นไม่สวย
ถ้าเป็นเนื้อผงแล้วจะสวย
ใช่
ครับ
นะฮะปัจจุบันนี้ปีหนึ่งหนึ่งก็หากันพลิกแผ่นดินเหมือนกันนะ
อืมอ่า ใช่ อ่า
แล้วก็วัดอาวุธก็เลยจัดอ่าแล้วศิลาน้ำเนี่ยพ่อมีคนสงสัยว่าศิลาน้ำนี่มันยังไง
ศิลาน้ำของคุณแม่ในโป่งคามศิลาน้ำโป่งคามสมัยนั้นไปก็คุณหม่อมระวีเจ้าแล้วก็ไปเลี่ยมใส่พระองค์คอนึงเพื่อ
ครับ
เยอะเป็นดังศิลาน้ำของคุณแม่มันดังมานานแล้ว
ครับ แล้วหินเนี่ยเอาหินจากไหนฮะ
เออหินใต้ ใต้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 น้ำ
ใต้น้ำคือที่ไหนก็ได้
อืม อ่า
แม่น้ำโขงหรืออะไรได้หมดเลย
ไม่ใช่ ท่านเอาโป่งคามมาจากในไอ้อะไรนะ ที่อุทัยหรือที่ไหนเนี่ย
ครับ
ไปถ้ำภูขาเนี่ยถ้ำภูถ้ำภูคา
อ๋อ
อืม
อืม
โป่งอาศิลาน้ำโด่งดังมากเลยนะฮะ
อืม ท่านอธิษฐานมาก่อน
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อเคยให้เคยให้ผมมา
ใช่
นิลการมันคืออะไร
ใช่ ก็นั่นอันเดียวกันพวกนี้พวกนั้นหนึ่งแบบนี้
อ๋อนิลการเอามาจากเมืองกาญใช่ไหม
เนี่ยนี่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 
อ๋อ
นี่เนี่ยพุทโธนี่พุทโธนี่ไหม
อืม
อ๋อนี่ที่ที่ทำพิธีเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่นี่พุทโธนี่
ที่อาจารย์หลวงปู่ศิลามาไอ้ไอ้นี่หินแม่น้ำโขงนี่หินอะไรฮะ
ใช่ ไม่ใช่นี่ของนุ่มจากนู่นน่ะไม่ใช่หินหินไอ้เวียดนามนู่น
อ๋
อ๋
หินพวกนี้
อ
อ
หินดำนี่
อ๋อหินดำ
หินดำ
นะฮะ
หินดำมาจากเวียดนาม
อืม
อ้าวจะให้
อ่าแจกเลยฮะ
นี่
นี่อะไร
เฮงนี่มาเนี่ย
สาธุครับ
เฮงนี่นี่นี่
อ๋อหินอันนี้อีกสองฮะ
นี่มา
โอ้ต้องมาแจกรายการผมเยอะๆหน่อย
ไม่ได้ที่
มาแล้วเฮงเลยนะครับ
อันนี้มันนี่เขาเขาก็แพงกันอยู่นี่
ได้หินศิลาน้ำนะครับ
เออ
นี่เป็น
ที่ หลวงปู่ศิลานะครับ
เอา
อ่าแม่กำไรอ่า
ที่กำลังดังอยู่ขนาดนี้นะครับ
แม่
อ่า
ปลุกเสก
เอา
อ่าอืมอืม
นั่นเอา
อืม
แน่แน่นอนจริงเลย
อืม
นะ
อืม
นะ
เอา
อ่าครับอืมวันนี้คุณพ่อนี่อ๋อ
ครับ
เอา
ที่
นี่รุ่นรุ่นดำ
ครับ รุ่นดำอ๋อที่ หลวงปู่ศิลามาอธิษฐานจิต
ก็นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เขาเสกเนี่ย
อืม หลวงปู่ศิลานี่กับวัดวุฒิผูกพันยังไง
ก็คนร้อยเอ็ดเขาก็เป็นประหลัดของไอ้วัดบึงวัดบึงพระรานชัยจึงมาเป็นราชเนี่ย
อ๋อแล้วก็ผมเห็นมากรุงเทพต้องมา
แต่ก่อนเขาบวชมหานิกายเพิ่งมาเอามาญาติเป็น
อ๋อแล้วมาสวดยัด เห็นมาต้องมาพักวัดอาวุธ
เอาก็ต้องมาวัดอาวุธจะไปไหนวัดวัดอาวุธคือปัญญาปัญญาคืออาวุธ
อ๋อแม่
อ่า ไม่มาที่นี่มีที่ไหนเลยไปจะไปชนะได้ยังไงถ้าไม่มีอาวุธใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับท่าน
ครับหลวงพ่อนี่หลวงพ่อทองดีเนี่ย ท่านมีความรู้มากมายเรื่องโหราศาสตร์ก็ถือว่าถ้าปัจจุบันถามผมนะ ท่านนี่คือหนึ่งในจักรวาลแต่ท่านเลิกไปแล้วไง
อืม
แล้วอีกอีกอย่างแม่คุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านโด่งดังเรื่องปูนเสกเรื่องสาคูเรื่องพริกไทย
เป็นหมอหมอจับเส้นโอ้โหหมอจับเส้นอันดับหนึ่งเลย
เป็นหมอ อ๋อ ครับ
ให้หมอปุ๊บจะจับปั๊บท่านรู้เรื่องหมด
เลยแล้วปูนนี่คือไงปูนเสกนี่
ปูนเสก
ปูนกินหมากนี่นะ
ปูนกินหมากเนี่ย
ครับนี่เชื้อวัดอาวุธก็มีอยู่ในบ่อ
ก็ยังอยู่อยู่ตรงเต็มเต็มอยู่เลยนะ
คือหมดเติมหมดเติมหมดเติม
เติมหมดเติมหมดเติมนะ
แล้วพริกไทยอาจารย์
เหมือนกันอยู่เหมือนกันทั้ง
สาคู
สาคูพริกไทยทั้งนั้นน่ะขิงข่ามีทั้งนั้นหมดนะอยู่นั่นน่ะ
อ๋อท่านเป็นเป็นสมุนไพร
มุนไพร
ครับก็แล้วก็
อืม แต่ตำราหมอนวดท่านแต่ก่อนพิมพ์โอ้โห ไว้เยอะ
ครับ
ตอนน้ำท่วมวัดเนี่ยมันก็เลยแม่พิมพ์ก็เสีย
ครับอืมแม่เอ่อคุณแม่
อ๋อ
มีหนึ่งสองก็ไปพิมพ์มาเหมือนกัน
ครับ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไอ้ตำราคุณแม่เนี่ยไว้หมอนวดของท่านนะ
ครับ
โอ้พิมพ์ใหญ่
ครับ
ไว้เยอะเหมือนกันแต่นี่พอเอิญตอนปีน้ำท่วม
อืม
อาตมาไม่อยู่ หมดเลยแม่ปกแม่พิมพ์หนังสือหนังหา
ครับ ครับนี่คือเรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนนะครับผมต้องใช้คำว่าเป็นแม่ชีศักดิ์สิทธิ์เป็นแม่ชีเบอร์หนึ่งของจักรวาล
ครับ
ผมเคยทำหนังสือ
บริษัทนิวเช่นแดนที่อยู่ได้ทุกวันที่ร่ำรวยทุกวันวิเศษนิยมมันเกิดกับคุณแม่บุญเรือนที่ฐานให้
ครับ อืม
อีกเรื่องหนึ่งฮะ
แต่งงานเนี่ยจะมาให้เลิกเขาเอง
แม่ปลูกมะม่วงเนี่ย
เอามะม่วง
อ่ามาแล้วปลูก
มะม่วง คือไม่ใช่ปลูกไอ้ไอ้มะม่วงอธิษฐาน
ครับ
มะม่วงปลูกมะม่วงอธิษฐานให้มีช่อดอกไม้ขึ้นมา
วันเดียวคืนเดียว
ใช่
แล้วกินได้เลย
แล้วก็เอาช่อมะม่วงมาทำพระพุทโธไง
อ๋อ
อืมก็ผสมทั้งยอด
มันเป็นเรื่องแม่มัน
อืมนั่นแหละ
นี่คือพินิหารเลยนะ
อืมใช่ใช่ใช่พินิหาร
อืม
มันเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญช่อมะม่วง
ครับผมได้ฟัง
อืม
พระอาจารย์อยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์เล่าให้ฟังท่านท่าน
นั่นนั่นไม่ใช่
ท่านเจ้าคุณพรหมอ่ะ
ไอ้จัด เออ เจ้าคุณเออเจ้าคุณจำนง
อาจำนง
จำนงก็ทัน
ท่านเขาเป็นเนน
เออ เออเป็นเนนอยู่
อ่าเขาก็
ว่าว่าตอนนี้นี่ช่อมะม่วงนี่นี่นี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
อื มเนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวหนังสือเนี่ยเดี๋ยวของพ่อไปเลยประวัติใช่ไหม
อืม เนี่ย อืม ใช่ใช่
ปลูกวันเดียว
ช่อมะ อืมอืม
กินได้เลย
อธิษฐานเลย
อธิษฐานเลยนะฮะ
อืมอืม
ครับแล้วก็วัดอาวุธตอนนี้ก็ถือว่าแม่ชีเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้ว
อืม
วัดที่เกี่ยวข้องกับแม่ชีมีสัมพันธ์วัดสัมพันธวงศ์วัดสารนาที่แกง
สนะสนะมาที่หลังตอนวางศิลไอ้นั่นน่ะตอน
ตอนที่สร้างโบสถ์พระพุทโธ
ตอนตอนเอาพระไป
พระไป
พุทโธเอ่อพุทโธคลังองค์ใหญ่นะนะ
ครับ
ไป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 อยู่ที่นั่นแล้ว
คือ หลวงพ่อทองคำเนี่ยวัดเต็มมิตรเนี่ยจริงๆต้องไปอยู่วัดสารนาถ
อ่า อ่าเปล่าพ่อต้องครับพ่อต้องครับพ่อต้องคำตอนนั้นมันก็แต่ก่อนอยู่วัดสมณทวงศ์นะเขาเคลื่อนไปนั่นน่ะ
สมเด็จพระมหารัตน์ อ่าตอนนี้ถามว่ามหารัฐ ตอนนั้นท่านก็บอกให้เอาไปเป็นพระประธาน
เออ
ไปไม่ได้ติดเสาไฟฟ้า
เออ
อืม
อ่าก็เลยยกเลิก
ใช่ เออ
เนี่ย อ่านครสวรรค์จะไปก็ไปไม่ได้ติดสะพานเดชา
อืม ใช่
ครับสุดท้ายมาอยู่วัดไตรมิตรก็คือหัวมังกร
<laughs> ใช่ ใช่
อืม
<laughs> นี่คือเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะ
แต่กระเทาะพอดี
อ่า
คนคนโบราณก็ฉาบไว้ยังไง
ใช่ครับ ครับ
ครับแล้วก็ตอนลุงลุงพ่อที่ สัมผัสกับคุณแม่บุญเรือนเนี่ยหลวงพ่อเห็นในพินิหารอะไรแปลกๆไหม
ก็พิธีหารของท่านคล้ายๆบอกคุณแม่ท่าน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 ไม่ได้อวดนะ
ครับ
เออ
ท่านนิ่งไม่ได้พวกเราเห็นกันเอง
อ๋อ
แบบนั่งคุยกันอย่างเงี้ยไปมาอาจจะนิมนต์วิไปวิเศษอยู่อาตมาก็ไปท่านใหญ่ก็ไป
อ่า เออ
แล้วบอกไปสิบอกไงไปเอาไปก็ไปสิบอกคือท่านใหญ่บอกให้คุณแม่เรือนบอกเอาก็ให้ท่านไปก่อนก็ไปพอไปเห็นคุณแม่นั่งคอยนู่นแล้ว
โอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ย
<laughs> ท่านหายตัวได้
อื
ครับ
ท่านไปก่อนแล้ว
ม
แล้วท่าน
แต่ฝนจะตกไงท่านสะบัดผ้าแป๊บนึงบอกเขาไปถึงวัดจะฝนตกมันก็ค่อยตกมันเป็นงั้น
อ่า หาย อ่า แล้วก็อีกอย่างท่านไม่เคยบอกว่าท่านเสกพระนะ
อืม ครับ
ใช้คำว่าอธิษฐานธรรม
อธิษฐานจิตเฉยๆอธิษฐาน
อธิษฐานธรรม จะให้พระเสกสมมติว่าทำพระมาเนี่ยให้หลวงพ่อเสก
อืมคือท่านไม่อวดไม่อ้างคุณแม่เรือน
เออ
ครับ
ไม่ไม่อวดไม่อ้าง
ครับก็นี่ถือว่าเป็น
เป็น เป็นพลังจิตเนี่ย
อุบาสิกา พลังจิต
พลังจิต
แล้วก็ ตอนที่ท่านท่านละสังขารที่ไหนที่บ้าน
เอ่อ
สุขุมวิทหรือไหน
อาชีพเอ็นวิเศษนิยมนั่นแหละ
อ๋อวิเศษนิยมสุขุมวิทนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับแล้วก็เผาไหม
เพราะที่วัดธาตุทองไง
วัดท่าทองนะ
อืม
ครับแล้วก็ลูกหลานมีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
มีแต่ลูกบุญธรรม
อ๋อครับนี่คือเรื่องราวของ แม่ชีบุญเรือนซึ่งได้ทำพระพุทโธที่โด่งดังพิมพ์จัมโบ้องค์หนึ่งหลักล้านแล้วผมกับหลวงพ่อเนี่ยเปิดกุที่วัดอาวุธดึงจากพระประธานมาใช้คำว่าเยอะมากเลยแต่ทุกวันนี้ผมไม่มีหลวงพ่อก็ไม่มี เพราะว่าแจกหมด
คือของเรา
อืม
เออ
ของเราไอ้ไอ้ตมามีมีมีแต่แจกลูกเดียว
เออแจกใช่ไหมหลวงพ่อก็เก็บพระสองสี่เก้าหกไว้เยอะหลวงพ่อก็เอาเงินไปสร้างวัดที่อุบลวัดอะไรฮะ
ครับ
วัดทุ่งศรีวิไล
วัดทุ่งศรีวิไลมีหลวงพ่อวิเศษ ที่เป็นพระพุทธรูปที่โด่งโด่งดังนะฮะ ครับก็
โอ้ถ้าใครไปวัดทุ่งศรีวิไลปกคนนั้นประเสริฐแหละ
ครับ ทุ่งศรีวิไล
เปิดดูในโทรศัพท์เดี๋ยวเปิดดูโทรศัพท์ที่
เอ่อ
ได้
วัดทุ่งศรีวิไลอยู่ที่
เปิดดู
อุบลราชธานีเพราะหลวงพ่อเป็นคนอุบลอุบลนี่เป็นเมืองเมืองนักปราชญ์นะ พระเถระนี่เป็นพระผู้ใหญ่เยอะเลยนะแล้วคนดังก็เยอะนะหลวงพ่อ
อืมใช่นี่ไงหมอนวด
นะฮะ เออเนี่ยหมอนวดเนี่ยจากตำราเนี่ยเนี่ยโต้
วัดทุ่งศรีวิไลอุบลเหมือนกัน
อืม เนี่ย ครับก็เอาละครับเดี๋ยวผมได้ไปเก็บบรรยากาศภายในวัดนะฮะก็
อืมได้ได้ได้
หลวงพ่อ ขอขอพรให้พรหน่อย
อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกมนวัฒโกคณวัฒโกสุขวัฒโกโหตุโสติมปยังสุขังพลังขอพุทธานุภาพเทพเจ้าทุกพระองค์มีคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมปิดตุ้มพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระ สิทธารโสพลและท่านพระเถระเถระวิทยคุณพระมหารัชมกราชอดีตเจ้าวาดวัดสบันทวงศ์จงดลบันดาลให้คณะครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ญาติโยมทุกท่านจะได้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จสมประสงค์จงทุกประการทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
สาธุ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินนะครับ เพื่อไปไหว้พระประธานในอุโบสถนะครับ วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ ซึ่งวัดอาวุธวิกสิตารามเนี่ยก็จะเป็นสำนักเรียนของวัดอาวุธวิกสิตารามด้วยนะครับหลวงพ่อนะครับ ท่านเจ้าคุณนะครับ เจ้าอาวาส ก็สนับสนุนเรื่องการเรียนการศึกษานะครับ ของพระนะครับ ก็วันนี้นะครับรายการสมุดปูมนะครับ X สังแม่กำไลนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ วัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ ที่ได้ให้ข้อมูลนะครับขอบขอบพระคุณนะครับ หลวงพ่อนะครับ พระธรรมวชิรสุทธีนะครับ เจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามนะครับ ปัญญาที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นอาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องมีปัญญาก่อนถึงได้ชื่อว่าเป็นอาวุธในการรบนะครับทำอะไรก็จะชนะทุกครั้งนะครับ จบรายการแล้วก็ขอให้ท่านนะครับ เป็นผู้มีปัญญานะครับทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนานะครับ ทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ แล้วฝากติดตามชมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สังแม่กำไลที่สุดของสังต้องสังแม่กำไล สังธรรมชาติงดงามทรงคุณค่ามีเอกลักษณ์เป็นมงคลล้ำค่า ด้วยรักและใส่ใจสนใจสัง Mahasang ติดต่อสังแม่กำไล ศูนย์ หก สอง แปด เก้า แปด สาม ห้า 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 Line ไอ ดี แอท Mahasang